สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย P.channel นะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับผมการชำต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับการขยายพันธุ์นะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับมีหลายแบบนะครับให้เราได้เลือกทำนะครับและเลือกขยายพันธุ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชำนะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับชำแบบน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ การชำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับหรือการขยายพันธุ์มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับแบบน้ำนะครับ เรานะครับจะใช้ระยะเวลานะครับในการขยายพันธุ์นะครับหรือว่าการชำนะครับชำน้ำนะครับประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ ถึงจะรากถึงจะออกนะครับ มีหลายแบบนะครับเพื่อนๆที่ว่ารากออกเยอะออกน้อยนะครับแล้วแต่นะครับว่าต้นเอ่อต้นหรือว่ากิ่งพันธุ์นะครับที่เรานำมานะครับกิ่งไหนจะสมบูรณ์กว่ากันนะครับเพื่อนๆดูนะครับกิ่งนี้นะครับ การออกรากนะครับดูนะครับประมาณสองเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆการออกรากนะครับเยอะมากนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับการออกรากนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเยอะมากนะครับสองเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็สองเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็สองเดือนครึ่งนะครับ รากออกไม่เหมือนกันนะครับดูนะครับ และดูต้นนี้นะครับ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ รากออกน้อยมากนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเพิ่งแตกออกมานะครับเพื่อนๆดูนะครับเพิ่งแตกออกมานะครับ อยู่ที่กิ่งพันธุ์นะครับ หรือว่ากิ่งที่เราลงมาชำน้ำนะครับว่ากิ่งไหนนะครับจะสมบูรณ์มากกว่ากันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มานะครับ มาดูวิธีการชำน้ำนะครับมาต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับว่าทำกันอย่างไรนะครับ และการขยายพันธุ์นะครับแบบนี้นะครับเหมาะกับเกษตรกรหรือว่า เพื่อนๆของเรานะครับที่จะทำการขยายพันธุ์ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ มีประโยชน์ทั้งเรื่องการนำไปขายได้นะครับทั้งต้นพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์นะครับหรือว่าลูกของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับและมีสรรพคุณทางยานะครับหลายประการนะครับเรื่องการลดความดันนะครับลดไขมันในเส้นเลือดของเราได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการขยายพันธุ์ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่แบบชำน้ำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆ เรานะครับจะนำนะครับ กิ่งพันธุ์นะครับเราจะเลือกกิ่งพันธุ์นะครับแต่ผมจะใช้กิ่งพันธุ์ที่เป็นแบบกิ่งเล็กนะครับเพื่อสะดวกแก่การชำนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นกิ่งใหญ่นะครับจะใส่กระป๋องนี้นะครับและหรือว่าจะตั้งนะครับจะยากขึ้นนะครับเราจะเลือกกิ่งพันธุ์นะครับเพื่อนที่นะครับ ที่มีความนะครับ แก่นะครับดูเพื่อนๆดูนะครับมีความแก่นะครับของกิ่งพันธุ์นะครับ ดูสีของกิ่งพันธุ์นะครับเพื่อน นะครับดูนะครับเขียวนะครับเขียวเข้มนะครับเพื่อนสีเขียวเข้มนะครับ นะครับดูและดูเลือกกิ่งที่สมบูรณ์นะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ยดูใบนะครับใบที่ไม่อ่อนนะครับยอดนะครับยังไม่แตกนะครับถ้ายอดแตกแล้วนะครับจะติดยากนะครับติดรากยากนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำกระป๋องนะครับเนี่ยกระป๋องน้ำโพลาริสนะครับนะครับกระป๋องน้ำโพลาริสต่างๆนะครับที่เราใช้แล้วนะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนเราจะนำมาตัดนะครับเพื่อน ตัดนะครับ ตัดแบ่งออกนะครับเพื่อน นี่นะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อกระป๋องหรือว่าซื้ออสิ่งต่างๆนะครับเพื่อนดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเทน้ำลงไปนะครับ น้ำอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะใช้น้ำอันนี้นะครับเป็นน้ำเป็นน้ำที่อยู่ตาม คลองนะครับตามคลองนะครับ หรือว่าตามหนองต่างๆนะครับเพราะว่าน้ำที่อยู่ตามคลองหรือตามหนองต่างๆนะครับจะมีแร่ธาตุนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ น้ำนะครับ เราใช้น้ำนะครับที่ที่เป็นน้ำประปานะครับอาจจะไม่มีแร่ธาตุนะครับ สำหรับพืชนะครับผมจะใช้น้ำตามตามบึงตามหนองต่างๆนะครับเพื่อนๆ เราจะกะนะครับเพื่อนๆเราจะกะนะครับให้กิ่งพอดีนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆกระป๋องนี่มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่นะครับ ฟองน้ำนะครับฟองน้ำนะครับหาซื้อได้ทั่วไปนะครับไม่แพงนะครับ ก้อนหนึ่งประมาณห้าบาทนะครับแต่ว่าก้อนจะเป็นก้อนยาวๆนะครับก้อนใหญ่ๆนะครับ ฟองน้ำสำหรับทำงานปูนนะครับเราจะมาใช้ในวิธีการใช้กับการชำน้ำนะครับเพื่อนๆดูนะครับเราจะนำมาห่อนะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ย นำมาห่อนะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อน นำมาห่อนะครับ ห่อเพื่ออะไรครับห่อเพื่อยึดนะครับเพื่อยึดยึด ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับให้เข้ากับกระป๋องนะครับ นี่นะครับแล้วก็ไม่ให้กิ่งเคลื่อนไหวนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ดูครับมันง่ายเลยนะครับเพื่อนดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำลงไปแช่น้ำนะครับเพื่อนๆ แช่ไว้ในน้ำนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆกดนะครับกดให้แน่นนะครับ กดให้แน่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นอันเสร็จนะครับหนึ่งต้นนะครับเพื่อนดูนะครับเนี่ยเป็นอันเสร็จนะครับแต่นะครับผมจะลองสองวิธีนะครับต้นพวกนี้นะครับผมก็จะลองลองมาสองวิธีแล้วนะครับนะ ลองวิธีการนะครับใช้น้ำเปล่านะครับก็ติดนะครับเพื่อนๆใช้น้ำเปล่าก็ติดนะครับเพื่อนๆใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่ใส่สารอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ใส่น้ำยาเร่งรากไม่ใส่อะไรทั้งหมดนะครับใช้น้ำอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆกิ่งนี้นะครับ แล้วอีกนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับผมจะใช้นะครับ วิธีการใช้น้ำยาเร่งรากนะครับเพื่อนๆน้ำยาเร่งรากอย่างดีของเราเลยนะครับนะครับเพื่อนๆครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ผมใช้เลือกยี่ห้อนี้นะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ดูนะครับ กะปินะครับ กะปิทั่วไปนะครับหนึ่งช้อนนะครับเพื่อนๆนะ กะปิทั่วไปนะครับหนึ่งช้อนนะครับคนให้ละลายนะครับเพื่อนๆ นะครับคนให้ละลายนะครับ คนให้ละลายเข้ากันนะครับ ดูนะครับเหลืออีกสองกิ่งนะครับผมจะนำไปแช่นะครับเพื่อนๆ คนให้ละลายเข้ากันนะครับ น้ำยาเร่งรากอย่างดีเลยนะครับทั้งเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ นะครับนะเครื่องดื่มชูกำลังทั้งทั้งกะปินะครับเป็นน้ำยาเร่งรากอย่างดีนะครับทำให้ต้นไม้นะครับและใบของพืชนะครับแข็งแรงนะครับและก็เร่งรากนะครับ เร่งการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับ หลังจากละลายเสร็จแล้วนะครับเราจะนำไปจุ่มนะครับเพื่อนเนี่ย เราจะนำไปจุ่มในน้ำนะครับ เราจะทิ้งไว้นะครับเพื่อน สิบนาทีนะครับทิ้งไว้เพื่ออะไรหรือเปล่าครับเพื่อนๆเพื่อให้น้ำยาเร่งรากนะครับซึมเข้าไปนะครับซึมเข้าไปยัง ลำต้นนะครับหรือว่ากิ่งนะครับกิ่งของต้นพันธุ์ที่เราจะนำมาชำน้ำนะครับเพื่อนดูนะครับ นี่นะครับ แล้วเราจะทิ้งไว้สิบนาทีแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะมานำ นำมาทำแบบนี้นะครับเนี่ยนำมาชำน้ำแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ นะครับ กิ่งพันธุ์นะครับก็ได้ดูดนะครับดูนะครับสีจะเปลี่ยนเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยสีของกิ่งพันธุ์จะเปลี่ยนเลยนะครับดูดน้ำยาเร่งรากเข้าไปนะครับ นะครับดูดน้ำยาเร่งรากเข้าไปนะครับหลังจากเราได้ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วครับเราจะนำ มานะครับ มาทำการชำน้ำนะครับเพื่อนๆเราจะเติมน้ำลงไปก่อนนะครับเหมือนวิธีแรกนะครับ เหมือนวิธีแรกนะครับ เราจะทำเหมือนวิธีแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเหมือนวิธีแรกเลยนะครับ นำมาห่อนะครับ นำฟองน้ำมาห่อนะครับเพื่อนดูนะครับ ห่อแล้วยัดลงไปเลยนะครับเพื่อน นะครับ นี่นะครับเป็นการยึดนะครับ ยึดกิ่งพันธุ์นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำไปแช่น้ำนะครับ ดูนะครับเพื่อนนำไปแช่น้ำเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่านะครับสองกิ่งที่เหลือนะครับ จะนะครับเนี่ยครับ จะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับเพื่อน ตัดเลยครับเพื่อนๆนะครับในกระป๋องนะครับตัด นะครับนะมีประโยชน์นะครับกระป๋องนะครับ ถ้าเราไม่ขายชั่งกิโลนะครับเราก็เก็บไว้นะครับ ทำเป็นการขยายพันธุ์ต้นไม้ได้หลายแบบและหลายวิธีนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ห่อมันห่อเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ แล้วเข้าไปในกระป๋องครับนะในปากปากขวดเนี่ยครับเนี่ย นะครับ นำไปแช่น้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ทำง่ายนะครับวิธีการชำน้ำนะครับเพื่อนๆ ชำน้ำนะครับวิธีการชำน้ำต้นพืชต่างๆนะครับชำคล้ายๆกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวนะครับหรือว่าจะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับเพื่อน ดูนะครับ นี่นะครับ ผมนำให้มาเปรียบเทียบนะครับแล้วก็นำมานำมา ให้ดูนะครับเพื่อนๆว่าออกรากจริงนะครับไม่มีการ โกหกใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยดูนะครับออกรากจริงๆนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับออกรากจริงๆนะครับ ดูนะครับเนี่ยออกรากจริงๆนะครับ ออกรากแน่นอนนะครับเพื่อนแต่ว่าประมาณสองเดือนสองเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับออกรากจริงนะครับ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับดูเพื่อนๆดูนะครับ ต้นพันธุ์นะครับที่ผมได้ได้ทำนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังผมนะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นต้นที่ใหญ่นะครับต้นที่ใหญ่นะครับปลูกมาสิบกว่าปีนะครับผมเคย ได้ทำวิธีการ ขยายพันธุ์ไปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับเพื่อนๆโดยการชำชำใช้ยอดชำนะครับ ใช้ยอดชำลงดินนะครับครับผมอันนี้ผมจะได้วิธีการชำน้ำนะครับเพื่อนๆดูนะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมีประโยชน์นะครับนำไปใช้นะครับเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะครับนะทางวิถีไทย p.channel นะครับจะนำประโยชน์ต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับและ เอฟ ซี นะครับใช้ให้ได้ประโยชน์ในครัวเรือนนะครับและนำประโยชน์มาก่อเงินก่อทองให้บ้านเพื่อนนะครับคลิปนี้มีประโยชน์นะครับและจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม